คุณเจ้าคะ คุณเจ้าจอดก่อนค่ะ คุณเจ้าคะ
คุณเจ้าครับ ผมรู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามาหาที่บริษัทหลายครั้งแล้ว เห็นว่าจะสมัครเป็นแฟรนไชส์ของบริษัทเรา ไม่ต้องสนใจหรอกครับ เนี่ย อะไรของเธอน่ะขี่รถไปหรือเปล่า
ขอโทษค่ะขอโทษ คุณเจ้าคะ
จะมาหาผมนัดเวลากับเลขาได้เลย คุณรู้ไหมทำแบบนี้อันตรายมาก
ขอโทษค่ะคุณเจ้าที่จริงฉันไปหาคุณที่บริษัทแล้วแต่คุณทางนู้นบอกว่าคุณไปฮ่องกงไม่รู้จะกลับมาตอนไหนให้ฉันทิ้งเบอร์ไว้รอติดต่อกลับฉันรอสามวันแล้วค่ะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรกับผม
ไม่ต้องเรียกคุณผู้หญิงเรียกฟางฟางเลยค่ะ
คุณฟาง มีธุระอะไรกับผมเหรอ
ที่ฉันมาตั้งใจมาคุยธุรกิจกับคุณ ฉันทำธุรกิจส่งพัสดุ ฉันเป็นแฟรนไชส์โลจิสติกยี่กวาง อยากย้ายมาทำกับบริษัทคุณค่ะ
คุณกับยี่กวงไม่ลงรอยกันเหรอ
ที่จริงฉันไม่อยากนินทาใครหรอกค่ะแต่บริษัทนี้มีปัญหาเยอะมากตำบลไหถังอยู่ในมณฑลกวางตงและเท่าเมล็ดถั่วเขียวเลยก็ว่าได้แต่ในพื้นที่เล็กๆแบบนี้มีแฟรนไชส์สิบสามเจ้า ถ้าใครจ่ายค่าแฟรนไชส์ไหวพวกเขาก็รับหมดเลยแล้วเป็นไงสุดท้ายแฟรนไชส์ก็ต้องตีกันเองนับวันก็ยิ่งลดราคาลงคุณรู้ไหมคะตอนนี้คนส่งของได้ค่าส่งชิ้นละสามสิบเซนต์
อันที่จริงเหตุผลอะไรไม่สำคัญขอแค่คุณเข้าเงื่อนไขแฟรนไชส์ของเราคุณยื่นเรื่องกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย
เออ ฉันรู้ค่ะ แต่ว่าในเงื่อนไขแฟรนไชส์ของคุณ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันทำไม่ได้ ค่าแฟรนไชส์ห้าแสน ฉันจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมคะ ที่เหลือฉันจะคืนให้ภายในครึ่งปีค่ะ
ถ้าผมยอมจะไม่ยุติธรรมต่อแฟรนไชส์เจ้าอื่น
เออไม่แล้วค่ะไม่ฉันจะไม่เอาเปรียบคุณเจ้าค่ะ ฉันให้สัญญาเลยครึ่งปีนี้ฉันจะทำให้เป็นศูนย์สามตัวคำร้องเป็นศูนย์ล่าช้าเป็นศูนย์ของหายเป็นศูนย์ถ้าฉันทำไม่ได้คุณสิ้นสุดสัญญาได้ทันทีฉันจะออกจากวงการนี้ไปเลย
ฝากเบอร์โทรไว้ที่บริษัทแล้วใช่ไหม ขอเอากลับไปคิดก่อนนะแล้วค่อยโทรบอก
<laughs> ค่ะ
江河无尽，流遍大地。心住诺言，让那浪涛卷起，风声血脉再没远离。信。